โอ้โห เป็นไงล่ะ คลาสสิกมากเลยใช่ไหมล่ะคะสำหรับสายคลาสสิกห้ามพลาดเลย นี่เลยตะเกียงเทียนตั้งโต๊ะค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับสายแคมป์ที่ชอบความคลาสสิกหรือว่าความวินเทจนิดๆเนี่ยนะคะ วันนี้จาด้ามีไอเทมเด็ดๆมาแนะนำค่ะ นี่เลย ตะเกียงเปลวเทียนตัวนี้เองค่ะ ตะเกียงเปลวเทียนเนี่ยใช้กับแก๊สซาลาเปานั่นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะแปลงเป็นแก๊สกระป๋องยาว หรือว่าต่อเป็นสองหัวสามหัวอะไรอย่างนี้ก็จะมีอะแดปเตอร์อื่นๆว่ากันไปนะคะ วิธีจุดก็ง่ายๆมากๆเลยค่ะ หมุนบิดไปทางบวกนิดนึงนะคะ เอาไฟแช็กค่ะ จะจุดด้านบนหรือจุดด้านล่างก็ได้นะคะ แค่นี้เองค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้ามันแรงไปเราก็เบามันแบบนี้นะคะ นี่ปรับแรงปรับเบาได้นะคะ หรือว่าเราจะปรับตรงข้อแบบนี้ก็ได้ ตัวนี้นะมันก็เหมาะกับการตั้งโต๊ะอาหารหน้าแคมป์เรานั่นเองนะคะ ลูกค้าไม่ได้เอาความสว่างนะ เอาความความคลาสสิกความวินเทจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็แนะนำเป็นตัวนี้เหมาะมากๆเลยค่ะ